ถ้า4ล้อมันก็จะสมดุลกว่านะครับ โอเคนะครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับแทรกเตอร์โดม Channel เช่นเคยครับ วันนี้มาดู L5018sp ปรับที่ครับ อันนี้เราจะเอาดินไปทำคอกฟางนะครับเพราะว่า เราซื้อเครื่องอัดฟางมาแล้วนะครับเราก็เพื่อที่เอาไว้เก็บฟางนะครับ ผมไปจองแล้วนะครับเครื่องอัดฟางที่ผมไปจองเป็น SB 135นะครับ ตัวนี้ราคามันอยู่ที่ประมาณ 400,000เนาะถ้าราคาเป๊ะๆก็ 395,000 บาทนะครับ แล้วเราก็จะไล่ไปข้างบนนู่นครับ ไล่ก็คือเราเอาดินจากข้างๆเนี้ยมากองไว้ตรงนี้จากนั้นเราก็จะไล่ขึ้นข้างบนนะครับ นะโอ้ ใบมีดเงาวับเลยครับ 5018 SP ของเรา มาดูครับ จะโหดแค่ไหนครับงานนี้ <coughs> เดี๋ยวมาดูไล่ดินขึ้นตรงนี้ครับ นี่50ที่ผมไปดึงวันนั้นไถตรงนี้ ติดกัน ไล่ดินขึ้นแล้วครับ ลิสซิ่งวันนี้ลิสซิ่งน่าจะออกมาหานะครับ ออกมาเยี่ยม ผมไปออกที่ปิติแทรกเตอร์นะครับสว่างแดนดินสกลนครนะครับ เอาแล้วครับ มันติดคันนาด้วยครับมันก็เลยไล่มายากนะครับ ก็คือคล้ายๆถมที่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ถมที่ ก็คือเราแค่ไล่ดินจากตรงนั้นมานะครับเพื่อให้มันประหยัดค่าใช้จ่ายลงด้วยนะครับ ถ้าปรับที่เนี่ยก็ คือยังไงล่ะมันจะสูงกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราจะถมอย่างนี้มันคือพูดง่ายๆคืออยากประหยัดเงินให้มันประหยัดดินพูดอย่างนี้เลยนะครับ ให้ดินตัวนี้มันสูงขึ้นอีกเป็นระดับหนึ่งแล้วก็จะซื้อดินอีกมาเพิ่มขึ้นอีกสูงอีกระดับหนึ่งนะครับ มาครับเต็มตักครับกับเกียร์หนึ่งครับไม่มีดับนะครับปล่อยคาร์ดได้เลยนะ ไม่ได้แต่งสปริงอะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเครื่องอัดฟางมาก็จะมีคลิปหลายๆอย่างนะครับให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับ ผมยังไม่เคยขับเลยนะครับ เราจะได้หัดขับกันไวๆนี่แหละฮะ ก็ไม่น่าจะยากนะครับน่าจะวนออกซ้ายนะครับเพราะว่าเครื่องมันโผล่ขวานะครับเพราะว่ามันโผล่ขวาเวลาไปใกล้คันแทนาไปใกล้คันนาให้ทางขวามันโผล่ไปกินฟางข้างคันนานะครับ หรือยังไงเราก็ต้องมาดูก่อนผมไม่เคยขับสักทีนะครับ ก็แค่เคยดูเขาขับเฉยๆนะครับ รอบประมาณ 1,700 1,800 นะครับ โอ้เสียงท่อเพราะเพราะครับ ที่ซื้อเครื่องอัดฟางก็เพราะว่าพี่ผมมีคอกวัวมีอะไรอยู่แล้วนะครับ ที่ผมซื้อนี่ผม ไม่ใช่เงินสดนะครับผมผ่อนนะครับ นี่ครับโอ้เหลืออีกเยอะอยู่ครับ ยังไม่ได้ไล่ก็อีกเยอะอยู่นะครับ ตรงไหนมันสูงๆเราก็ปรับเข้ามาเลยนะครับ นะครับ เครื่องอัดฟางตอนแรกผมคิดว่ามันใช้แขนลากเอา ไม่ใช่ครับ มันใช้หูเนี่ยหูเกาะสลักหูใส่พานของเราเนี่ยครับมาใส่นะครับเพราะว่าเวลาข้ามคันนาแล้วก็สามารถยกขึ้นได้นะครับ นะครับ โอ้พูดแป๊บเดียวเอง4 นาที5 นาทีแล้ว KIS ครับ คิดคิดคิดครับ นี่ครับ โอ้ม้วนเอาดินหน้าเก่าขึ้นด้วยครับ นี่ครับกับ 186F ครับ เอาอย่างนี้ผมจะทำอันนี้ให้ดูครับ เอานะทุกคนต้องดูมาถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช็อตเด็ดที่ผมจะมาทำเลยนะครับผมจะลองใส่2ล้อดันดินลองดูครับ ใส่2ล้อนะครับมาดูกันเลยครับผมมาดูครับจะไปหรือเปล่า มันขับเคลื่อนแต่ล้อหลังนะครับ เฮ้ยไม่แน่ครับมาครับ มาอยู่นะครับ แต่ว่าก็ มันไม่สมดุลเหมือน4ล้อนะครับ จริงๆผมว่ามันมาได้นะเมื่อกี้นี่ ถ้า4ล้อมันก็จะสมดุลกว่านะครับ นะครับ โอ้ดินเต็มตักเลยครับ ขับ2ล้อไว้วิ่งบนถนนนะครับ ขับ4ล้อบนถนนถามมาได้ไหมได้ครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ผมไม่รู้นะเป็นความคิดส่วนตัวผมเฉยๆถ้าใส่4ล้อวิ่งบนถนนมันจะเปลืองดอกยางข้างหน้าไปเปล่าๆนะครับ ก็คือเราใส่2ล้อมันก็จะเปลืองให้มันเปลืองล้อหลังไปเลยนะครับ เพราะว่าล้อหน้าเนี่ยยังไงดอกล้อหน้าก็จะหมดก่อนล้อหลังนะครับ ถ้าได้ทำงานเยอะๆนะตามที่เห็นรถลุงผมนะครับรถลุงผมเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนชุดหนึ่งละแต่ล้อหลังยังไม่เปลี่ยนนะครับ นี่ครับเต็มตักเลยครับ โอ้ เดี๋ยวนี้ชอบทำคลิปยาวหน่อยครับเดี๋ยวนี้ สีพานรถผมยังออกไม่หมดนะครับเพราะยังเหลือๆอยู่นะ ดูจากรูปร่างลักษณะข้างนอกแล้วก็ยังใหม่อยู่นะครับ นี่ครับ เอามาครับ โอเค เดี๋ยวสักหน่อยเนี่ยนะโดนนเอ้ยนานๆเนี่ยแหละผมก็จะค่อยไปดัน คล่องตัวอยู่นะครับเพราะว่าเกียร์ Synchro Shuttle เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถ นะครับ เอา ถ้ารถใครทำงานดันหนักๆเนี่ยขาหน้าจะแกว่งจะสะบัดนะครับ ลองยกขาหน้าไม่ต้องยกขึ้นให้มันสุดยกขึ้นประมาณกลางๆนะครับแล้วก็ลองสั่นๆดูนะครับมันจะกระดกซ้ายกระดกขวาได้นะครับ ถ้ารถใครดันโอ้แต่ว่าปกติมันก็ไม่เป็นได้ง่ายหรอกครับมันต้องทำงานอย่างเยอะนั่นแหละมันก็จะเป็นนะครับ 36ผมนะ 3-4 ปีเพราะว่า36คันนั้นมันทำงานแบบยังไงล่ะก็ไม่ถือว่าหนักนะครับแต่ว่าได้ทำงานทำคันนาทำอะไรนะครับ เพราะว่า47แต่ก่อนยังไม่เคยเช่านะครับทำคันนาทำอะไรนะครับ แต่ว่ารถก็เพิ่ง1,000 ชั่วโมงนะครับถามว่าทำงานไม่ถือว่าหนักครับแต่ว่าคือ ส่วนมากเป็นงานดันนะครับมันก็เลย ขาหน้าสะบัดเล็กน้อยนะครับต้องเอาไม้รองจากนั้นก็เลยไปเชื่อมนะครับเชื่อมตัวล็อกให้มันเป็นตัวยูเกาะลงแบบนี้นะครับ นะ คลิปนี้เอานานๆเลยครับ นี่แหละ50 SP เนี่ยเวลาโดนแสงแดดแทบไม่รู้เลยว่ารุ่นไหนเพราะว่า เนี่ยมันเป็นโครเมียมนะครับคล้ายๆโครเมียมมาเลยเวลาโดนแสงปุ๊บจะดูไม่ออกเลยนะครับมันจะเป็นสีส้มไปเลยนะครับเนี่ย ดูไม่ออกเลยครับ ถ้าไม่ดูจากช่วงคลัตช์แล้วก็คานล้อหน้าเนี่ยไม่รู้40 50อะไรไม่รู้แหละ แต่ว่ารถตัวนี้มันแรงกว่า50ตัวเดิมอยู่นะเวลาใช้ PTO แต่ไม่แตกต่างกันมากครับ50 SP ใช้ PTO แรงม้าจะอยู่ที่ 41.5 นะครับ ส่วน50แล้วก็47จะอยู่ที่39แรงม้านะครับ แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ที่ 41.5 โอ้ดินเหนียวๆครับไม่ถือว่าเหนียวหรอกแต่ว่า มันทำให้เราดันยากเล็กน้อย นี่ครับ ทีนี้ก็จะไล่ดินจากข้างๆนะครับมา โน่นครับคันโน้นรถปั่นครับนู่น แต่ไม่ใช่รถปั่นผมครับรถปั่นผมไม่ออกงานครับปีนี้ มันไม่ค่อยมีงานนะครับ เพราะว่าเขาใช้รถเกี่ยวกันหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้ ถ้ามีก็ไม่เกิน ที่ละ100 สอบนะครับ อย่างเยอะแหละ ปกติพ่อผมไปแต่ก่อนมีแต่กองใหญ่ๆเขาไม่นิยมใช้รถเกี่ยวใช้แต่คนเกี่ยวนะครับโอ้ เทียบางที่เนี่ยไปประมาณ200-300 สอบก็มีนะครับ200-300 กระสอบนะคือให้มันคุ้มไปเลยนะครับแต่ก่อนหลับทำไร่หรือว่าB24มันสารพัดประโยชน์นะครับ24
แต่ก่อนแบบ
21 27เนี่ยใช้ได้ทั้งงานไร่งานนานะครับงานไร่ก็คือไร่อ้อยไป สากเครื่องสากใบอ้อยก็ติดตั้งได้หยอดปุ๋ยหยอดอะไรโอ้ได้หมดครับ มันสารพัดประโยชน์นะครับ หรือว่ามาไถนาเนี่ยไถเข้าอยู่นะครับ ผ่านใบ20ครับ20 นิ้ว
ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันกับผมคลิปหน้าครับกับแท็กเตอร์โดมครับ
ก็เพิ่งมาลงงานเมื่อกี้
กราบสวัสดีครับ